ที่เห็นพวกเราสดใสร่าเริงในคลิปก่อนๆมันก็แค่การเสแสร้ง
จริงพวกเราอ่ะ ก็เพื่อนๆคูลๆอย่างนี้แหละ ใช่แล้วที่ไหนแล้ว
เอ้า
โอเค
ทำไมอ่ะ
ก็วันนี้นะครับผม <laughs> อยู่กับเมเจอร์เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับ
เอาเรายังสดใสอยู่ใช่ไหม
<laughs> เรายังสดใสอยู่นะครับ
เอาเหรอขอบคุณเมเจอร์เซ็นทรัลนะครับที่ยังให้โอกาสพวกเราเป็นเรื่องเป็นราว by
เป็นรูปเป็นร่างนะครับผม
ได้มาดูหนังรอบพิเศษนะฮะรอบสื่อมวลชนในเรื่อง Nobody
คนธรรมดานรกเรียกพี่นะครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยยังให้โอกาสพวกเราอยู่
ไม่รู้เป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
เห็นมากันสองคนจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะพวกเรามากันสามคนผมมีตากล้องด้วยคน
<laughs> ไม่ใช่
อะยังไง
เดี๋ยวเรามีลูกเพจนะครับ ที่ผ
อู้๋อ
โชคดีที่เข้ามาร่วมสนุก
ที่เราบอกว่าจะพามาดูหนังอ่านะฮะวันนี้เราได้รับเชิญผู้โชคดีทั้งหมดกี่ท่านไม่รู้ลืมนับจะมาดูกับเราด้วยเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกครับว่ามากันกี่คน
อ่าใช่ อ่าครับผม อ่าครับผม ช่วงนี้นะครับโควิดกำลังระบาดนะครับผมก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวด้วยนะครับ
อ่าต้องใส่แมสตลอดเวลาไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่
อ่า อ่า แล้วก็ทำ ใช่ แล้วก็ทำ social distancing ด้วยนะครับผม
ซึ่งทางเมเจอร์จริงๆแล้วในโรงเขาปรับที่นั่งให้มี social distancing อยู่แล้วด้วยเพราะนั้นก็จะมีความปลอดภัยแต่เราก็ต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลานะครับ
อ่า ใช่แล้วครับผม
จะได้ดูหนังอย่างมีความสุขและปลอดภัยไปด้วย
อืม สุดยอดไปเลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอผู้โชคดีขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไปกินป๊อปคอร์นรอเพราะตอนนี้อดข้าวมาทั้งวันเพิ่งมากินป๊อปคอร์นที่นี่
<laughs> โอเค ไป เดี๋ยวเราไปกินป๊อปคอร์นก่อนครับผม
โอเคเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวไปดูหนัง
โอเค
โอเคไปดูป๊อปคอร์นกันครับเอ้ย
ไปดูหนัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับครับเฮ้ยทางนี้
สวัสดีครับ เอ้ย โอเค
อันนี้ก็เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหลังดูหนังจบก่อนนะฮะ
ใช่ยังไม่ได้ดู
เอาเหรอเอาเหรอโอเคงั้นเออปกติดูหนังเมเจอร์ไหมฮะก็ดีนะพี่ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
ยังไม่ได้ดูพี่ ไม่
เออ
อ่า
ครับผม
โรงหนังที่นี่นั่งสบายไหม
สบายมาก
เฮ้ยคนจริงๆผมก็ว่าสบายนะ
แล้วอันนี้คือมามาเมเจอร์ยังไงครับ
ก็ดีดีจริงๆชอบชอบที่นี่อยู่แล้ว
ใช่พี่ผมก็ชอบเหมือนกันเลยพี่
โอเคก็ขอขอขอบคุณมากเลยนะที่มา
<laughs> แล้วพี่
โอเคโอเคเออโอเคขอบคุณครับ
ช่วยสัมภาษณ์วันนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โคตรมันโคตรเดือด
ยังไม่ได้ถาม
อ๋อยัง มันมันเท่าจอห์นวิกแต่มันมีความตลกด้วยดูไปขับกิ๊กกักกิ๊กคัก
เรื่องที่มันดิบดีค่ะ ก็คือฉากแอคชั่นแบบโหดมากเลย
สนุกมาก ๆ เลยค่ะ โหดค่ะ มันแล้วก็มีฮาด้วยนะคะ
ครบสามรสเลยฮะ โหดมันฮา
เฮ้ยสนุกเรื่องนี้สนุกสนุกมาก มันมันมาก
ดูแล้วก็รู้สึกคิดถึงกลิ่นอายจอห์นวิกขึ้นมาเท่ระเบิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือพี่สตังมีเดียที่เราเคยเจอกันเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ ก็ติดใจก็อยากจะมาเจอน้อง วันนี้โชคดีแล้วที่เจอเพจเป็นรูปเป็นร่างอีกครั้ง
นี่ขายของให้ด้วย เป็นไงพี่ดูจบแล้ว
สนุกนะ ชอบมากใครที่ชอบแบบว่าแนวแอคชั่นแบบบู๊เลือดผลาญอย่างเงี้ยมันมีลายเซ็นของจอห์นวิกอยู่หลายฉากมาก
เยอะมาก
ก็สนุกดีครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นตลอดเรื่อง ตื่นเต้นตลอดเวลาจบแล้วอย่าเพิ่งลุกนะ ยังไม่จบ
ใครที่ชอบหนังแนวแอคชั่นต้องมาค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าคนธรรมดาคนหนึ่งเขาเป็นกันยังไงค่ะ
อารมณ์แบบว่าดุเดือดนะฮะเหมือนระเบิดตัวเองออกมาจากคนธรรมดากลายเป็นคนไม่ธรรมดาได้มันมากๆครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ดูหนังแนวที่ว่าเป็นการต่อสู้ของคนกับคนเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วก็จะได้อรรถรสของฉากแอคชั่นและการต่อสู้แบบครบทุกรสจริงๆครับ
สำหรับคำว่าโหดสัตว์รัสเซียเนี่ยสมชื่อครับสมชื่อครับซื้อน้ำแล้วก็ป๊อปคอร์นมานั่งดูซะ
ก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่ตื่นเต้นเร้าใจนะ ตอนแรกๆนี่เหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าช่วงท้ายๆนี่แบบพีคมากเลยครับ
โอ้ยดีมากเลย ตื่นเต้นตลอดทั้งเรื่อง
โอ้ถ้าถ้าถ้าจะแนะนำให้คนมาดูนี่อยากแนะนำให้มาดูไหมครับ
อยากแนะนำให้มาดูมากๆเลย มันเป็นเรื่องที่ธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดา
ไม่
ไม่มาเสียดายแน่เลยนะคะ
ถ้าสำหรับสายคอแอคชั่นอ่ะก็คือต้องเรื่องนี้เลย
อยากจะแนะนำให้มาดูครับเพราะว่าเรื่องนี้สนุกจริงครับเขาจะดูเป็นคนธรรมดาที่จับต้องได้มากกว่า แต่จริงๆแล้วมันไม่ธรรมดาเลย
คือใครชอบหนังบู๊หรือแบบสไตล์จอห์นวิกเนี่ยมาดูเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอ้ยถ้าใครแฟนจอห์นวิกนะครับไม่เสียดายครับมาเลยมันเดือดเดือดเดือด
ก็วันนี้กิจกรรมของเรานะครับกับการดูหนัง
รอบสื่อมวลชนเรื่องโรโร Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่นะครับโอ้สนุกมากชอบเดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวเต็มๆให้ดูเลยดีกว่าเรื่องนี้อยากทำมากก่อนอื่นก็ตอนนี้จบแล้วเราขอขอบคุณทาง United International Picture ที่มีหนังดีๆอย่างนี้ออกมานะครับ
แล้วก็ขอบคุณเมเจอร์เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับที่มอบโอกาสให้เราได้เข้ามาดูหนังรอบสื่อมวลชนแบบนี้นะครับ
ครับแล้วก็ขอขอบคุณลูกเพจทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกยอมให้โอกาสพวกเราได้พามาดูหนัง เพราะตอนแรกเห็นว่ามากับสามคนนี้นึกว่าจะหนีกันไปหมดแล้ว
ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับแล้วอย่าลืมนะครับติดตามเพจเป็นรูปเป็นร่างนะฮะเราจะมีกิจกรรมอีกแน่นอนอันนี้ confirm ได้เลยทางเมเจอร์กระซิบมาบอกแล้วว่า
แน่นอน
ยังให้โอกาสอยู่นะ
ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะ
ยังไม่ครั้งสุดท้ายนะอะไรอย่างนี้อ่าก็เลยบอกว่าติดตามเพจแล้วเดี๋ยวเราจะมีอะไรมาแจกอีกคอยดูได้เลยจ้ะ
ครับผมฝากเพจด้วยครับ
กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดอะไรได้อีกวะ
กดให้หมดอะ
กระดิ่งกดอะไรกดเข้าไปในเพจไปกดบริจาคอะไรก็ได้
โอ
เคครับขอบคุณมากครับ